เอาให้ชัด ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์จัดสร้างโดยมูลนิธิ Miracle of Life
ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อม
สิบสอง วันเต็มสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนนะครับผมย้อนคุณผู้ชมกลับไปนิดเดียวครับการเจรจาระหว่างคณะผู้นำระดับสูงเนี่ยเกิดขึ้นมาสองครั้งวันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับทีนี้ไอ้ครั้งที่สองเนี่ย มันมีข้อตกลงข้อตกลงหนึ่งคือจะมีการหยุดยิงชั่วคราวเพื่อให้พลเมืองในยูเครนนะครับได้อพยพลี้ภัยไปยังประเทศอื่นหรือไปยังจุดอื่น ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ สิบโมงครับตามเวลาของกรุงมอสโกที่รัสเซียนะ ทางการรัสเซียยืนยันครับว่าเดี๋ยวจะหยุดยิงเพื่อเปิดทางให้พลเรือนในกรุงเครียฟ เมืองคาคีฟเมืองซูมี และก็เมืองมาริอูปอลของยูเครนเนี่ยอพยพออกไปก่อน ทีนี้กลายเป็นว่าคุณผู้ชมดูภาพนี้นะครับที่เป็นทางรถไฟแบบนี้นะ เส้นทางผมย้ำเล่าง่ายๆแบบนี้ว่าเส้นทางที่ออกจากกรุงเครียฟเมืองหลวงเนี่ย เส้นทางที่เขาเปิดจะไปสิ้นสุดที่เบลารุส ยังไม่พอครับ ตัวของเมืองคาคิฟเมืองใหญ่อันดับสองเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่เขตแดนใกล้ๆรัสเซีย พูดง่ายๆมันเป็นทางที่ชาวยูเครนส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ เขาจะไม่ขึ้นเหนือกับเขาจะไม่ขึ้นไปทางตะวันออกเพราะขึ้นเหนือไปเจอเบลารุส ตะวันออกนี่จะไปเจอรัสเซียเขาอยากไปทางซ้ายกับลงใต้ แต่เส้นทางที่หยุดยิงเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นเหนือกับไปทางขวาคือไปทางตะวันออกก็ไปเจอเบลารุสพันธมิตรรัสเซียกลับไปเจอรัสเซียสิครับภาพบนรถไฟแบบนี้ครับ ทางยูเครนเลยยื่นเงื่อนไขว่าแบบนี้ไม่ถูกต้องครับ ย้อนกลับไปสั้นๆอีกนิดนึง ปรากฏว่าการอพยพก็ล้มเหลวในช่วงสองวันที่ผ่านมา ในพื้นที่ของมาริอูปอลแล้วก็เมืองโวลโนวากาที่อยู่ใกล้เคียงกัน ล้มเหลวเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนี้นะครับวันนี้ทางตัวแทนของรัสเซีย และรวมถึงตัวแทนของยูเครน มีการประชุมเจรจากันรอบที่สามแล้วนะครับ เงื่อนไขเดียวของรัสเซียเนี่ยเขาระบุไว้สามข้อหนึ่ง แก้รัฐธรรมนูญให้ยูเครนมีสถานะเป็นกลาง แล้วต้องรับรองว่าไครเมียเป็นดินแดนของรัสเซียคือรัสเซียรับรองไปแล้วไงเหลือเพียงแค่ยูเครน แล้วต้องรับรองโดเนตสกับลูอานส์เป็นรัฐอิสระเหมือนกับที่รัสเซียรับรองไปด้วย วันพฤหัสบดีนี้จับตาดูครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียจะเจรจาจะเจอกันรอบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยสำคัญอยู่ที่วันพฤหัสบดีนี้เป็นการเจอกันในระดับสูงครั้งหนึ่งด้วย เข้าสู่วันที่สิบสองและจะมุ่งหน้าสู่ที่สิบสามของสงครามที่ทั่วโลกอยากให้หยุดณวันนี้ หมดเวลาเอาชัดครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ